ำเฉยๆมันเย็น มันเย็นมากก็เลยช้ำเฉยๆเนี่ย เห็ดขาวขาสั้นท้องสีชมพูบ่มีดอก บ่เคยเห็น แต่แชมเปญย่องแหละแชมเปญย่องท้องสีชมพู แชมเปญย่องพอบานมาก็จะอีกอย่างหนึ่ง มาดูเห็ดนี่ ขึ้นมาอีกไหมอุ้ยเคยที่เหยียบมันล่ะ ขึ้นมาอีกหรือยัง เห็ด เชื้อมันเอาไว้ปีหน้านั่นแหละเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง มันแข็งหมดแล้วจ้ะ มันหนาวหมดแล้ว หนาวหมดแล้ว เจอกันปีหน้าเด้อพี่น้อง ค่อยหนาว ขอนขอนผุหมดแล้วจ้ะผุหมดแล้วขอนเห็ดนางรมน้อย เห็ดละโงกละเงกกลับไปเบิดแล้ว หนาว หนาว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  หมดแล้วปีนี้ ก็เหลืออยู่พวกเห็ดขาวขาสั้นนี่แหละถ้าจะไปเอาตามป่านะคะใต้ต้นสน หญ้าทับถม เนี่ยก็จะมีตัวนี้แหละแล้วก็เห็ดนางรม เห็ดขอนขาวเห็ดหูหนู พวกเนี้ยเห็ดกระด้างเนี่ย จะเหลือเหลือจน เจ้าไปแบกหิมะเอาเจ้าก็ได้อะมันก็ขึ้น ขึ้นแต่มันหิมะก็ลงมาใส่มัน ไป ไปพามาชมวิวไปสั่นละ ไปกลับแล้วข่อยหนาว <laughs> มือนะแหมไม่ได้มือถือโทรศัพท์นะแหม ไม่ได้ใส่ถุง ไม่ได้ใส่ถุงมือ มันเย็นมือนะคะเย็นมือ ตัวหนังสือกระข้างอยู่ซ้ำนี่ถามข่อยเราก็ถามข่อยเราก็บ่ตอบบ่อื้อมาเนาะไปอัดหลานเนาะเจ้าเนี่ยอ้าย นั่นรถ รถรถรถ บ้านนี้สองชั้นนะสองชั้น เห็นบ่ บ่มีแล้วมีแต่แกนหลอด สวยปะ สวยไหมแล้วก็เปิดไฟระยิบระยับ คริสต์มาส ปาด ดอกเห็ดหนาว ไป กลับบ้าน เฮ้ย ข่อยยืนอยู่ในซอยนี่ข่อยลบไปตั้งหลายว่ามันยังแล่นมาใส่ข่อยรถ ข่อยเข็ดแล้วข่อยหลาบแล้ว ไส้เดือน ไปได้เห็ดมาดอกหนึ่ง ก็จะไปยำใส่กุ้งละ ชอบกินอะไรยำยำ เห็ดดำก็กินจนเบื่อแล้ว เยอะเกิน ใครชอบเห็ดดำก็มาเอาโหลด เห็ดขาวขาสั้น นี่เห็ดขาวขาสั้น ล่ำลากันเด้อพี่น้อง หนาว สวย สวยสวยสวย สำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะ เอามือเข้าใน <laughs> เอามือหุบก่อน นะคะ มือมันเย็น สำหรับคลิปนี้ ขอให้ เอฟ ซี ของนางสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จร่ำร่ำรวยๆนะคะ สาธุสาธุค่ะ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ